ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ หลายคนยังไม่รู้สาเหตุที่ต้องทำศัลยกรรมทั้งหน้า เปิดสาเหตุ เป๊ก ผลิตโชค ต้องทำหล่อทั้งใบหน้า เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่หลายคนนั้นพูดถึงกันอย่างมาก ซึ่งกลายเป็นประเด็นเดือดกลางดึกในทันที หลังติดเทรนด์กรณีพิธีกรในรายการได้มีการเปิดคลิปของนักร้องหนุ่ม เป๊ก ผลิตโชค หลังส่งกำลังใจให้กับนักตบสาวชาวไทย แต่ปรากฏว่าหลังจากจบคลิปดังกล่าว และตัดเข้าโฆษณา มีเสียงของพิธีกรในรายการสองคน คาดว่าน่าจะลืมปิดไมค์พูดถึงเป๊ก โดยพิธีกรชายพูดว่าก่อนหน้านี้หน้าเขาหล่อกว่านี้นะ ด้านพิธีกรหญิงพูดว่าก็ใช่ไง ก็คือทำเยอะเกินไปแล้วไง ซึ่งจากกรณีดังกล่าว 3 พิธีกรได้อัดคลิปยอมรับผิดและสำนึกผิดพร้อมทั้งขอโทษหลังเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว และทีมงานขอพามาย้อนรอยเปิดสาเหตุที่หนุ่มเป๊กต้องทำหล่อเพิ่มขึ้นที่ใบหน้า เหตุมาจากเมื่อต้นปี 2558 เป๊กได้เกิดเหตุเจ็ตสกีพลิกกลางทะเลหัวหิน จากคลื่นทะเลลูกใหญ่ที่มาโดนทำให้ไม่สามารถประคองเจ็ตสกีได้ เนื่องจากเครื่องยนต์แรงมาก จึงทำให้เกิดพลิก และหน้าได้ไปโดนกับหินที่ใบหน้า มีรอยขนาดใหญ่ต้องทำการรักษาตกแต่งใบหน้าให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม โดยเหตุการณ์ในครั้งนี้จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เป๊กต้องซ่อมแซมใบหน้าของตน เนื่องจากเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันครั้งใหญ่ ในครั้งนั้นนั่นเอง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ